อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ห้านะคะ ห้าพฤษภาที่นี่ตรงกับวันจันทร์นะคะ เมื่อกี้แวะไปดูอาหารเช้าที่โรงแรมนะ เราไม่ได้ซื้อมาอยากลองดูว่า เอ๊ะ มันเท่าไหร่ก็คือ สิบแปด ยูโรต่อคนนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างสูง จริงๆเรากินแบบเช้าหนึ่งประมาณแบบไม่ถึง สิบ ยูโรนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานในสถานี แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่อกันใน Berlin ค่ะ บรรยากาศหน้าสถานีตอน เจ็ดโมงกำลังจะครึ่งนะคะ เช้าวันจันทร์ของที่นี่ มาแล้วค่ะ อาหารเช้าของเราในร้านสุดคิวที่เราเล็งไว้แล้วนะหลายวันของพี่อาร์นะคะ เป็นคาปูแล้วก็เป็นเค้ก hazelnut นะคะ ของเกดเป็น black tea นะคะ แล้วก็เค้กโมซาร์ทอยากลองว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ชอบตรงแบบเมนูเขาน่ารักมากเลยร้านแบบ cute มากอะทุกอย่างแบบน่ารัก ไปชิมเค้กโมซาร์ทก่อนนะ A I D A C T เป็น layer แบบนี้เลย อืม อืม รสชาติเหมือนช็อกโกแลตโมซาร์ท เติมพลังอิ่มแล้วนะคะ เราออกมาทางด้านหลังของสถานีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสะพานโมเคอร์กันนะคะ ข้ามช่วงถนนมานะคะ ก็จะมาเจอแล้วอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ สะพานโมเคอร์นะคะ ตรงนี้มันเป็นสะพานที่เขาสร้างเนี่ยโครงสร้างมันเป็นเหล็กนะคะ แต่ว่าหุ้มด้วยหินทรายสีแดงนะคะ มันก็เลยดูสวย ตอนแรกหนูเอ๊ะทำแบบมันดูเป็นเหล็กตรงไหนด้านล่างนะคะ ก็คือโครงสร้างเป็นเหล็ก แล้วก็ด้านบนอ่ะเขาจะแต่งด้วยรูปปั้นนะคะ ชื่อสะพานอ่ะมาจากคุณเฮลมุนฟอนโมเคอร์นะคะ เป็นเสนาธิการนะคะของการทหารปรัสเซียนระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เขามีบทบาทสำคัญมากเลยนะคะ ในการรวมชาติเยอรมัน ตัวสะพานเดิมอ่ะมาสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ก็เกิดความเสียหายเช่นกันนะคะ โดนระเบิดไปนะคะ แล้วก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสปรีนะคะ ระหว่างสถานีรถไฟหลัก Berlin นะคะ ไปยังสเปโบเกนพาร์คนะคะ ที่เป็นลานสนามหญ้าริมแม่น้ำ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกัน เราก็เดินตามหานะคะรูปปั้นเหมือนคุณโมเคอร์นะคะ เขาบอกว่ามันอยู่ตรงส่วนโค้งของกลางสะพาน เนี่ยส่วนโค้งกลางสะพาน แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันอยู่ด้านนอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมีแต่ชื่อท่าน เลยเดาว่าท่านจะหันหน้าออกไปทางแม่น้ำหรือเปล่า หาไม่เจอจริงๆ แล้วก็จะมีรูปปั้นนะคะ กริฟฟินดั้งเดิมนะคะ ตรงริมแม่น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสัตว์เทพนิยายนะคะ ของลูกผสมสิงโตและนกอินทรี เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นน่าจะอยู่ตรงปลายสะพาน แล้วก็จะเป็นรูปปั้นเด็กโบราณนะคะ อยู่ตามเสาที่เป็นใส่ชุดโรมัน มาที่ปลายสะพานค่ะ ก็คือจะเห็นชัดๆ และตรงนี้ก็คือสัตว์ในเทพนิยายนะคะ เป็นลูกผสมของสิงโตแล้วก็นกอินทรีนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ เราเดินอ้อมไปชมสะพานนะคะ ทุกคน แต่ว่าจริงๆอ่ะ ทุกคนสามารถเดินออกจากสถานีนะคะ แล้วก็เดินตรงมาที่สะพานเหล็กอันนี้ได้เลยนะคะ ก็คือจะเดินตรงข้ามมาได้เลยเห็นปะมันอยู่ตรงสถานีเลย เดินมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอสองอาคารนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ฝั่งขวานะคะ คืออาคาร Polar Bear House นะคะ อันนี้สร้างด้วยกระจกแล้วก็คอนกรีตนะคะ จะเป็นสำนักงานของคณะกรรมการรัฐสภานะคะ บุนเดนทากนะคะ เป็นรัฐสภาของเยอรมนี ภายในสามารถเข้าชมได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีแบบทัวร์นำชมนะคะ จะเป็นภาษาเยอรมันนะ จะเป็นช่วงบ่ายสองนะคะ ของวันเสาร์เท่านั้น ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์ไว้ล่วงหน้านะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนี่นะคะ ที่มีเป็นกลมๆอันนี้นะคะ อันนี้คือ Marie Elisabeth Luder House นะคะ เป็นอาคารรัฐสภาแห่งใหม่แห่งที่สามนะคะ แห่งนี้ตั้งชื่อเพื่อเป็นให้เกียรติแก่นักการเมืองนะคะ ที่เขาเป็นสังคมเสรีนิยม แล้วก็นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสตรีในเยอรมันนะคะ คือคุณเมรี่อลิซาเบธลูเดอร์นะคะ สถาปนิกอะค่ะของสองอาคารเนี้ยเขาอธิบายว่าสะพานตรงกลางอันเนี้ยก็คือเป็นสะพาน Jump over the Spree นะคะ ก็คือเชื่อมของอาคารฝั่งตะวันออกไปตะวันตกนะคะ ก็คือเป็นเหมือนสัญลักษณ์ความสามัคคีของเยอรมันตะวันออกแล้วก็ตะวันตก เขาบอกว่ากลางคืนน่ะจะเปิดไฟสวย แต่ถ้าวันไหนเรามีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายไฟให้ดู เดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ทุกคน ตรงที่ริมน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นอนุสรณ์ไม้กางเขนสีขาวนะคะ ตรงนี้อาจจะมี แปดท่านนะคะ ก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำตรงนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตตอนสงครามเย็นกำแพง Berlin นะคะ ป้ายชื่อตรงนี้ก็คือจะติดอยู่เลยนะคะ แล้วก็บอกเหตุการณ์ที่พรากชีวิตของแต่ละท่านไปนะคะ ตรงนี้ก็คือ แปด ท่านเนาะ เดี๋ยวเราไล่ชื่อให้ฟังคร่าวๆนะคะ จะมีคุณโดริชชมิลนะคะ คนนี้ก็คือเขาพยายามหลบออกจากเยอรมันตะวันออกนะคะ พร้อมเพื่อนสี่คน แต่ว่าถูกทหาร จี ดี อาร์ นะคะ ยิงแล้วก็เสียชีวิตภายในวัยที่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะ ถัดไปจะเป็นคุณเฮนเจอร์ชานะคะ คุณเออร์นาเคลม คุณเคลาเชอร์เทอร์ คุณฮิลเดการ์ดตราบาน คุณเอกาเวกไคเชอร์ คุณดีเทอร์เวกไคเชอร์ แล้วก็คุณมารีเนตา จีสเคฟกี้นะคะ ใครมาตรงนี้ก็อย่าลืมมา ชมตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นแบบ อนุสรณ์ไม้กางเขนสีขาว อยู่ติดริมแม่น้ำสปรีเลยค่ะ เดินขึ้นบันไดมานะคะ จะเจออนุสรณ์นะคะ สถานของการรวมประเทศเยอรมันนะคะ ตรงนี้เขาตั้งไว้ข้างตึกรัฐสภานะคะ บุนเดสทากนะคะ เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของกำแพงขนาดเล็กนะคะ ก็มีคำอธิบายนะ เป็นภาษาเยอรมันโปแลนด์ติดอยู่นะคะ บอกว่าคำแปลมันจะบอกว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของโปแลนด์ และก็การรวมประเทศเยอรมันนะคะ จะอยู่ตรงมุมตึกแบบนี้เลย อาคารรัฐสภานะคะ ก็มีแบบสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ แล้วก็ตรงดาดฟ้า มันจะมองเห็นทัศนียภาพนะคะ อันงดงามนะคะ ของรัฐบาลแล้วก็ที่ท่องเที่ยวของ Berlin นะคะ อันนี้เราจองตั๋วไปแต่ว่ามันมีอีเมลบอกว่าจะต้องรออีเมลตอบกลับ เพราะว่ามันถือว่ายังไม่ได้เป็นการจองเขาแค่เหมือนรับเรื่องเราเฉยๆ แล้วเราก็รอมาเป็นจะเป็นเดือนแล้วอ่ะ ก็ยังไม่มีอีเมลตอบกลับนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชมจากทางด้านล่างนะคะ เผื่อใครอยากขึ้นไปก็ลองจองเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ที่นี่เปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สามโมงสี่สิบห้านะคะ เวลาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ช่วงวันหยุดของรัฐบาลของเยอรมันนะคะ การปิดดาดฟ้าและโดมอ่ะจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ ตั้งแต่ สี่โมงเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ก็คือจะปิดรับการเข้าชมช่วง สองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง สี่ เมษาก็จะมีการงดด้วย มันจะเป็นช่วงที่แบบเขาแบบทำนุบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครจะมาก็เช็คเวลากันเข้าอีกทีหนึ่งก่อน รัฐสภานะคะ แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะคะ ก็เป็นที่ประชุมสภาของประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้ก็คือตั้งอยู่ที่อาคารไรชส์ทากนะคะ หรือว่ามีชื่อเสียงเป็นทางการว่าอาคารที่ประชุมใหญ่ไรชส์ทาก ก็สร้างตั้งแต่สมัยจักรวรรดิเยอรมันนะคะ เพื่อเป็นที่ประชุมของรัฐเยอรมัน แล้วก็เริ่มใช้ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็เริ่มมีคนมาต่อคิวนะคะ ขึ้นไปเข้าชมนะ ประวัติคร่าวๆนะคะ ก็คือตรงนี้สร้างเพื่อเป็นที่ประชุมนะคะ ของสภานิติบัญญัติของรัฐเยอรมัน ก็เปิดใช้ปีแรก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกันนะคะ ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไปกว่า สี่ ทศวรรษเลย ปรับปรุงอาคารอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็มีสถาปนิกชาวอังกฤษนะคะ คุณโนแมน ฟอสเตอร์นะคะ เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ควบคุมงาน รูปแบบภายนอกก็คือยังเหมือนเดิมนะคะ เป็น นีโอเรเนซองส์นะคะ แล้วก็มีเสากลมขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ แบบโรมันตรงกลางแบบนั้นนะคะ ภายในอาคารอ่ะออกแบบแบบทันสมัยนะคะ เน้นแบบการอนุรักษ์พลังงาน ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอาคารด้วย โดมแก้วนะคะ อันนี้สร้างเสร็จปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ก็เป็นรูปแบบจำลองนะคะ ของเมืองฟิลาเดลเฟียในสหรัฐอเมริกานะคะ เปิดตัวครั้งแรกอ่ะก็มีคนวิจารณ์ว่าหน้าตามันทันสมัยไปหรือเปล่านะคะ ขัดกับหน้าตาอาคารที่ออกจากคลาสสิก แต่ว่าจริงๆมันมันก็เข้ากันได้นะ มันสวยมากเลย อันนี้โดมเนี้ยศูนย์กลางนะคะ สี่สิบ เมตร สูง ยี่สิบสามจุดห้า เมตรนะคะ ด้านในก็จะเป็นแกนกลางกระจกนะคะ เพื่อรับแสงอาทิตย์นะคะ ให้คนมาเยี่ยมชมสามารถเห็นการประชุมสภาที่อยู่ด้านล่างได้ด้วย รีวิวห้องน้ำสะอาดอยู่นะคะ หนึ่งยูโร มาตรงสัญลักษณ์ ดับเบิลยู ซี นะคะ ตรงนี้เลยทุกคน หนึ่ง ยูโรนะคะ ใครไม่มีเหรียญหนึ่งก็แลกเหรียญตรงนี้ได้ค่ะ ใช้เหรียญสองจะได้เหรียญหนึ่งออกมา จะอยู่ร้านติดกับร้านขายของฝากเลยนะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ ดับเบิลยู ซี อยู่ เข้าไปได้เลย หนึ่ง ยูโรค่ะ สะอาด เราเดินนะคะ มาตรงริมถนนนะคะ จะเจอกับอนุสรณ์สถานไม้กางเขนสีขาวนะคะ ตรงนี้เขาจะมีแบบดอกกุหลาบ วางไว้ให้กับทุกท่านเลยนะคะ ป้ายไม้กางเขนนะคะ ป้ายแรกนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า สิบสาม August นะคะ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็มูลโบมันเป็นภาษาเยอรมันนะคะ เขาแปลว่ากำแพงเนี้ยถูกสร้างขึ้นเป็นส่วนที่วันที่ สิบสาม สิงหานะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็คือวันแรกอะที่มีการสร้างกำแพง Berlin นะคะ จากคำสั่งของวอลเทอร์ อุชบิชนะคะ นักการเมืองคอมมิวนิสต์เยอรมัน ในช่วงตีสองของวันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียหลายชีวิตต่อมานะคะ ชื่อในป้ายไม้กางเขนนะคะ ก็คือวันที่จำกัดสิทธิเสรีภาพหรือว่าการที่เขาเสียชีวิตนะคะ จากคนเยอรมันฝั่งตะวันออกนะคะ ไปอย่างสิ้นเชิง ตรงนี้นะคะก็จะมีหลายท่านเลย เดี๋ยวเราอ่านชื่อให้ฟังนะคะ อย่างคนถัดไปจากป้ายนะคะ คนแรกก็จะเป็นคุณไอดาซิกมันนะคะ คนนี้เขาเป็นพยาบาลนะคะ มีอายุเกือบหกสิบ ปีแล้วค่ะ เขาเป็นคนแรกนะคะ ที่เสียชีวิตบนกำแพง Berlin นะคะ เพียงเก้าวันหลังจากที่กำแพงสร้างมันขึ้นมานะคะ ถัดไปอันนี้จะเป็นคุณกุนเทอร์นะคะ เป็นช่างตัดเสื้อนะคะ เขาเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา เขาเป็นคนที่สองที่เสียชีวิตจากการพยายามหลบหนีนะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายท่านเลย เดี๋ยวเราอ่านเป็นชื่อให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นคุณวอร์เนอร์พรอปนะคะ คุณอินโกคูเกอร์ คุณฟิลิปเฮด คุณเอ็กซ์ชานฮาฟมันนะคะ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ใครมาก็คือจะอยู่ริมถนนนะคะ แล้วก็ติดกับสวนเลย นี้นะคะ เราอยู่ที่ประตูชัยบรันเดนบวร์กแล้วนะคะ ใหญ่อลังการมากทุกคนดูเทียบกับตัวเราดิ ประตูใหญ่มาก แล้วก็ด้านข้างตอนนี้นะคะ เขามีนิทรรศการแบบเหมือนเป็นรายละเอียดเป็นประวัติของที่นี่อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนตอนนี้ ประตูชัยบรันเดนบวร์กนะคะ ประตูนี้สร้างในปีทศวรรษที่ สิบแปด เลยนะคะ เป็นคำสั่งของพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮมที่สองนะคะ แห่งปรัสเซีย ศิลปะนะคะ จะเป็นแบบนีโอคลาสสิกนะคะ ต้นแบบก็มาจากวิหารอะโครโพลิสนะคะ ในกรุงเอเธนนะคะ ของประเทศกรีซนั่นเอง ตรงนี้เขาตั้งใจให้เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนะคะ ก็คือจะตั้งอยู่ตรงทางเข้าของกรุง Berlin นะคะ ส่วนประตูนะคะบรันเดนบวร์กก็คือช่วงสงครามก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ เหมือนทุกๆที่เลย แต่เขาก็สามารถฟื้นฟูมาได้นะคะ ตอนนี้ที่ถูกเป็นที่มันถูกทำลายลงไปคือวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็ผู้คนน่ะก็มาเฉลิมฉลองที่ประตูเนี้ยพยายามเตือนความ หมายของประตูนะคะ ที่สื่อถึงสันติภาพแล้วก็อิสรภาพของคน Berlin นะคะ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะมีสถานทูตนะคะ มีของอเมริกาแล้วก็มีของอังกฤษนะคะ แล้วก็เนี่ยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มา ตรงนี้ก็คือปีนนิทรรศการอยู่พอดีเขาก็มาอ่าน ใช่ เนี่ยมาไปลองแบบถ่ายให้ดู ภาพแบบ มันมันคือแบบ มันแบบภาพความรุนแรงอ่ะ อันนี้คือขนาดเป็นขาวดำนะ ยังดูน่ากลัวเลยอะ รูปปั้นรถม้าลากด้านบนนะคะ ด้านบนสุดเลยนะคะ ครั้งหนึ่งอ่ะทหารนโปเลียนนะคะ เขาเคยขโมยกลับไปที่ฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์สามารถเอาชนะเหนือเยอรมันได้ในยุคนโปเลียนนะคะ ที่ทำการก่อรัฐประหาร แล้วก็ตั้งแต่ต้นตนเองอ่ะเป็นจักรพรรดิฝรั่งเศส แล้วก็ได้ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในยุโรปยุโรปหนาว ก็จะมีเช่นพวกประเทศแบบสเปน อิตาลี เยอรมัน ออสเตรีย ฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็สวีเดนนะคะ แล้วก็แต่หลังจากนั้นอะนโปเลียนอะเขาพ่ายแพ้นะคะ แล้วก็เคลื่อนทัพสู่สู้กับรัสเซีย แล้วก็ต้องถอยทัพกลับไปเพราะว่าสู้อากาศอันหนาวเหน็บไม่ไหวนะคะ ในที่สุดนะฝ่ายพันธมิตรของตนอะก็แปรพักสู้กลับจนแบบทัพของนโปเลียนพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วสุดท้ายรูปปั้นของรถม้านะคะ ก็ถูกส่งกลับมาที่ Berlin อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดินมาอีกไม่ไกลนะคะ เราก็จะเจอรูปปั้นนะคะ The Caller นะคะ เป็นประติมากรรมนะคะสำริดของคุณเกรฮาร์ดมาร์สนะคะนี้ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็คือติดตั้งรูปปั้นนี้นะคะ ใกล้กับประตูบรันเดนบวร์กนะคะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ก่อนการล่มสลายของกำแพง Berlin ไม่นานนะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เพื่อเป็นการเรียกร้องสันติภาพนะคะ จากชาว Berlin ตะวันตกถึงพี่น้องตะวันออกนะคะ เพื่อต้องการให้แบบรวมเป็นหนึ่งเดียว ประติมากรรมนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากคำพูดของกวีชาวอิตาลีนะคะ คุณฟรานเชสโกนะคะ ที่บอกว่าฉันเดินไปทั่วโลกร้องไห้ สันติภาพ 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 ซึ่งคำนี้นะคะ ก็จารึกอยู่ที่ไว้บนฐานด้วยนะคะ แต่ว่าเราดูได้แค่จากฝั่งตรงนี้นะคะ ตรงกลางนั้น ไม่น่าจะไปได้ทุกคน รถวิ่งฉิวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือต่อมาจากประตูนะคะ ใครจะมาก็เดินต่อมา เดินตรงต่อมานะคะ จะอยู่ตรงเกาะกลางถนนตรงนี้เลย เดินถัดมาอีกไม่ไกลเลยค่ะ จะเห็นเลยอนุสรณ์สถานนะคะ สงครามโซเวียต ตอนนี้มีรถถังอยู่ด้านหน้าเลยทุกคน มีความแบบแอบน่ากลัวนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานนะคะ ในสงครามในกรุง Berlin นะคะ สร้างโดยสหภาพโซเวียตนะคะ เพื่อรำลึกนะคะ ถึงผู้เสียชีวิตในสงครามนะคะ โดยเฉพาะทหารนะคะ แปดหมื่น นายของกองทัพนะคะ โซเวียตที่เขาเสียชีวิตระหว่างการรบที่กรุง Berlin ตอนเดือนเมษายนนะคะ ถึงพฤษภาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็คือสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ไม่กี่เดือนนะหลังจากที่ยึดเมืองนะคะ แม้ว่าอนุสรณ์สถานนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในเมือง Berlin นะของอังกฤษ แต่การก่อสร้างก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากพันธมิตรอย่างดีเลย ลักษณะนะคะเป็นเสาโค้งนี่นะ จะเห็นนะคะ เสาโค้ง แล้วก็มีรูปปั้นทหารโซเวียตนะคะ ด้านใหญ่อยู่ด้านบน ด้านหลังของอนุสรณ์นะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่แสดงภาพการก่อสร้าง แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอนุสรณ์นะคะ คำจารึกนะคะที่อยู่ใต้รูปปั้นนะคะ แปลว่าความรุ่งโรจน์ชั่วนิรันดร์แด่วีรบุรุษผู้พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับผู้บุกรุกฟาสซิสต์นะคะ ชาวเยอรมันเพื่ออิสรภาพแล้วก็เอกราชของสหภาพโซเวียตนะคะ น่าจะเป็นหลุม นี่เราอยู่ใต้รูปปั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าใต้รูปปั้นเนี้ย มีหลุมศพนะคะของทหารมากกว่า สองพัน นายนะคะ ที่ยืนยันมีป้ายอธิบายนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเยอรมันรัสเซียว่าที่นี่คือทหารฝังศพของ ทหารโซเวียตนะคะ สถานเป็นสถานที่ฝังศพของทหารโซเวียตมากกว่า สองพัน นายที่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยยังมีพิธีนะคะรำลึกประจำทุกปีเลย ในวันที่ แปด พฤษภาคม ทุกคนมันกว้างมากเลย แล้วก็ เราอยู่ระหว่าง สองถนนนะคะ ตรงกลาง เพราะไม่งั้นมันจะไม่เห็นเสาแห่งชัยชนะนะคะ ตรงนี้มันก็คือบริเวณเสาด้านล่างนะ ถ้ามองไปไกลประดับด้วยประติมากรรมนะคะ นูนสูงบอกเล่าเรื่องราวนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้เวลาเดินจากประตูชัยมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เสานี้สูง หกสิบเจ็ด เมตรนะคะ ด้านบนก็จะประดับด้วยรูปปั้นเทพีวิกตอเรียสีทองนะคะ หรือว่าเทพีแห่งชัยชนะ แล้วก็ในตำนานของกรีซก็คือสร้างขึ้นเพื่อฉลองชัยชนะของรัสเซียนะคะ ตอนศตวรรษที่ สิบเก้า ตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เสานี้ก็ได้รับความเสียหายนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงมาก แล้วก็ได้รับการบูรณะฟื้นฟูลงทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อนุสรณ์สถานนะคะ แด่ชาวยิวแห่งยุโรปผู้ถูกสังหารนะคะ ตรงนี้เป็นอนุสรณ์นะคะที่สร้างอุทิศนะคะ ให้แด่เหยื่อชาวยิว หก ล้านคนนะคะ ในเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ตรงนี้ก็คือสร้างให้ไว้เพื่อแบบให้ความรำลึกนะคะ ถึงหายนะในอดีต แล้วก็เป็นการเตือนใจนะคะสำหรับคนยุคใหม่ที่แบบต่อต้านการเกลียดชังนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ตารางเมตรนะคะ กลางกรุง Berlin เลยนะคะ อันนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชาวนิวยอร์กนะคะ เขาวางแท่นคอนกรีตนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่มี สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด แท่งนะคะ ความสูงต่ำอาจจะต่างกันไปตามแบบพื้นลาดเอียงนะคะ ตามช่องว่างทางเดินแต่ละช่องนะคะ มองเผินๆจะเหมือนแบบเหมือนคลื่นนิดนึงนะ สถาปัตยกรรมนี้นะคะ มีชื่อว่า Field of Cell นะคะ เป็นการออกแบบเชิงนามธรรมนะคะ ก็คือเปิดกว้างให้คนมาเยือนอะตีความแล้วก็สัมผัสได้เองว่าบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นคง ไม่แน่ไม่แน่นอน เหมือนเรารู้สึกแบบ มันจะเขาจะให้แบบบรรยากาศมันรู้สึกเหมือนชาวยิวนะคะ ที่เขาแบบโดนโดนกักขังอะว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ คนที่เข้ามาดูในนี้นะเขาบอกว่าหลายคนอะเขาบอกว่ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าสับสนไม่เข้าใจแบบว่าแบบสถาปนิกต้องการสื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือการที่ เราเข้าใจการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กว่าหกล้านคนอะเราจะเข้าใจได้ยังไง ซึ่งมันก็คือความหมายนั่นเองว่าแบบเออบางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆ พอทุกคนดูดิว่า เป็นไล่เป็นลำดับแบบไล่เป็นคลื่นจริงๆอะค่ะ อนุสรณ์นี้นะคะ สร้างเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ปี สองพันสาม นะคะ แล้วก็เสร็จวันที่ สิบห้า นะคะ สองพันสี่ สิบห้า ธันวานะคะ มีพิธีเปิดไปแล้ววันที่ สิบ นะคะ สองพันห้า หกสิบ ปีนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ก่อนตรงเนี้ยที่จะเปิดมาให้สาธารณชนนะคะ เดินมาสุดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะเจอตรงนี้นะคะ ก็คือศูนย์ให้ข้อมูลนะคะ Information Center ตรงนี้ขนาด แปดร้อย ตารางเมตรนะคะ จะตั้งอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ตรงใต้เนี้ยเขาจัดแสดงพวกข้อมูลเหยื่อ เช่นชีวประวัติสั้นๆนะคะ รวมถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จะเช่นพวกแบบจดหมายอำลา หรือภาพถ่ายของสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์จริงๆนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์ทำลายล้างนะคะ ตรงเนี้ยเขาเข้าได้แต่ว่า <laughs> วันนี้เรามาวันจันทร์ทุกคน วันจันทร์ปิดนะคะ ปิดวันจันทร์เปิด สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ แล้วก็จำกัดผู้เข้าชมนะคะ จะต้องมีอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ เพราะว่าภาพเนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงมาก เขาเลยจำกัดอายุนะคะ ด้านในนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีจดหมายนะคะ ของคุณซันแมนกราฟฟี่นะคะ เหยื่อชาวยิวผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันน่ะ เขาบอกว่าเขาเขียนจดหมายว่าวันที่ ห้า กันยานะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วเขาก็ใส่ขวดแก้วฝังลงในดินไว้ใกล้สุสานนะคะ ของค่ายกักกัน บอกว่าอย่างน้อยที่สุดขอให้โลกใบนี้ได้สัมผัสเศษเสี้ยวแห่งความทรมานที่เราได้รับ มันก็ตอนนั้นเขาน่าจะเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ มาตรงนี้มันก็รู้สึกแบบโหวงๆเหมือนกันนะ มันแบบ มันเป็นอนุสรณ์ที่แบบ มันดูเรียบ แต่ว่ามันดูแบบ มันดูขลังมากอะ ตรงอนุสรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะคะ ด้านหน้ามันจะเป็นที่ตั้งของ Führerbunker นะคะ หรือว่าเป็นหลุมหลบภัยนะคะ จากการโจมตีทางอากาศ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของบังเกอร์ที่เป็นส่วนที่สองอะ ที่คือช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นที่ที่ฮิตเลอร์นะคะ เสียชีวิตตรงนี้ด้วย คิดว่าน่าจะใช่นะตรงนั้น เพราะว่าคนยืนเยอะมากเลย แล้วข้างหลังก็ตามเรามาอีก คนตรงนี้แหละใช่จริงๆ เพราะมันมีป้ายอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเด็ก น่าจะเป็นเด็กมหาลัยนะ มาแบบทัศนศึกษา แล้วก็มีแบบอาจารย์เล่าเหตุการณ์อยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าตอนฮิตเลอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะฮิตเลอร์เข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ วันที่ สิบหก มกรานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วตรงนี้กลายเป็นแบบศูนย์บัญชาการหลักเลยนะคะ ของนาซีจนกระทั่งสัปดาห์สุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ฮิตเลอร์ก็แต่งงานกับคุณอีวาบราวน์นะคะ ที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เราไม่ถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่พวกเขาอ่ะจะฆ่าตัวตาย สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เริ่มขึ้น ฮิตเลอร์เลือกใช้เวลานะคะ อยู่ที่จุดบัญชาการนะคะ ก็คือตรงเนี้ยบ้านพักนะคะ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เกิดการโจมตีทางอากาศของอังกฤษอเมริกานะคะ ทำให้เขาต้องสร้างหลุมหลบภัยทางอากาศในสวนของทำเนียบรัฐมนตรีไว้ด้วย
บอกว่าแล้วฮิตเลอร์อะด้วยความที่เขาเป็นผู้นำแล้วทุกคนทั่วโลกที่เป็นแบบว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอะก็ต้องการจะฆ่าเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาอะก็โหดร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาอะด้วยศักดิ์ศรีอะเวลาฉันเสียชีวิตอะใครต้องไม่เอาศพฉันไปกลัวไงกลัวเอาไปโดนประจานกลัวเอาไปเสียบ
อืม อ่าเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ อืม
อืมหรือแบบอะไรไปแห่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเขาก็เลยบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อรู้แล้วอะว่าตัวเองอะจะโดนแบบระเบิดจากอังกฤษหรือที่สักที่หนึ่งอะเออไม่รอดอะ
ไม่รอดแน่ๆอ่ะ อืม
ก็เลยได้แต่งงานใช่ไหมพอหลังแต่งงานอะก็แบบเตรียมยาพิษทั้งเมียแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็เลยบอกว่าฆ่าตัวตายแม้แต่คนที่อยู่รอบตัวเขาก็เรียกมาประชุมในวันสุดท้ายอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าฆ่าตัวตายตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า ฉันไม่ให้เห็นศพฉันอะถึงฉันจะตายฉันก็ตายด้วยตัวของฉันเองเออประมาณนี้
ตัวเองอ่า ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือใคร
เออก็เลยถูกว่าก็เลยคาดว่าน่าจะแบบตรงที่นี่แหละที่แบบเป็นที่ที่เขาแล้วทุกวันนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้นะว่าศพฮิตเลอร์อยู่ตรงไหน
อ่า
แล้วมันมีทฤษฎีว่าจริงๆแล้วคือหนีไปหรือเปล่าหรือตายอยู่ที่นี่จริงๆหรือข้ามไปอยู่ประเทศอื่น
อ๋อ อ่า ก็ อ่าก็ไม่มีใครรู้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็ยังเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้นะคะ แต่คือตรงนี้ก็คือแบบเป็นจุดที่เนี่ยเด็กๆมาศึกษาแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะเข้าไปถ่ายป้ายใกล้ๆให้นะ ตอนนี้คือเด็กๆเรียนตั้งใจมากเลย เราแทรกตัวมาให้เห็นป้ายใกล้ๆแล้วนะคะทุกคน จากแบบเมากับฝูงชนนะคะ ก็เห็นร้านชา รีบพุ่งตรงดิ่งมาเลย มีมิทีนะคะ มี bubble tea ด้วย มี drink มี coffee นะคะ เอ่อ เขาเปิดเที่ยงครึ่งค่ะ ตอนนี้ <laughs> เพิ่งสิบโมงกว่า ยังไม่เปิดเลย เผื่อใครอยากมานะ เที่ยงครึ่ง มีมิ bubble tea drink coffee จากที่เราเห็นที่สถานีค่ะ เราได้มาเห็นของจริงแล้วค่ะ Mall of Berlin เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ถึงกับร้านช็อกโกแลตลินเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นร้านไอศครีม เราน่าจะได้กินอะไรในนี้แหละ มี food hall นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน สองนะคะทุกคนตะการตามากและกลิ่นอาหารหอมมากเลยอ่ะ ขอเราเลือกก่อนนะ ร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารอินเดีย อันนี้ร้านอาหารอะไรก่อน อันนี้แบบ feel แบบสลัด healthy healthy อันนี้พิซซ่า อาหารหลากหลายอยู่นะ อันนี้เป็นพวกเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นเคบับนะคะ โอ้ยอาหารเยอะนะทุกคน หลากหลายมากขึ้นมาเลยชั้นสอง อันนี้เป็นแบบ bowl นะคะ อาหารเวียดนามนะคะ เยอะมากยังไม่หมดเลย นี่อาหารจีน อันนี้เป็นแบบ grill เป็นสลัดนะคะ เป็น beef พิซซ่าค่ะ มีซูชิด้วย โอ้โห อาหารเยอะมากจริงๆทุกคน ขึ้นมาเลยนะชั้นสอง เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ หอมไปหมดเลย ซีก็มีค่ะ ร้านนี้จะเป็นแบบว่า fresh to go นะคะ มีเฟรนช์ฟราย มีแบบ มีพื้นที่นั่งเยอะเลย แล้วค่ะ ของพี่อ้านคือ เอส สิบ นะคะ เป็นแบบผัดกุ้งนะคะ กับข้าวของเกดนะคะ คือ เอส สิบหก นะคะ เป็นปลาผัดเกดเลือกกับแบบหมี่นะ อยากกินหมี่นะคะ ร้านนี้นะคะทุกคน หอมมาก ทำสดๆเลย มาชิม ชิมปลาก่อนเลย อร่อย ค่ะทุกคน ปลาเป็นแบบชุบแป้งทอดอะ กรอบนอกนุ่มใน แต่ผัดซอสน่าจะซอสคล้ายๆกันเหมือนผัดซอสดำอะ ให้พี่อันชิมกุ้งแล้วบอก ไปเดี๋ยวมัน
มันคือกุ้งผัดแบบจีนอ่ะก็คือ มันหวานใช่ไหม มีพริกลงไปด้วยเลย น่าจะอร่อย
ลองกินก่อนนะคะทุกคนมาตำได้เลยอยู่ชั้นสอง น้ำในห้างนะคะ หนึ่งยูโรนะคะ สะอาด